สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมาขนำปลาเผาอีกแล้วนะวันนี้ เรามากินปลาเผาอะนะเน้นเลยปลาเผานะเพื่อนนะ อ่าอยู่บ้านค่ายนะครับเพื่อนๆนะ ไปมากับเจ้า อี เอส คู่ใจบางบี ไปเข้าไปชมด้านในกันนะวันนี้วันเกิดลูกน้องนะครับนะพาลูกน้องมากินข้าวนะ อ่าอ่า บีพาลูกน้องมากินข้าวนะขนำปลาเผานะ เอามากันเมื่อเดือนที่แล้วนะเพื่อนนะ ไป เข้าไปดู นี่บีมาบรรยากาศดีมากนะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ นะ ไป ลุยเลย อากาศดีนะ นี่นะครับ นะบรรยากาศดีนะเพื่อนนะ เดิมที่นี่ก็มีปลาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ อ่า ครับ บรรยากาศชิวๆนะบรรยากาศท้องนานะเพื่อนนะอ่าบ่อปลาประมาณนี้ อ่า
เดี๋ยวเข้าแล้ว เดินมาแล้วแม่งลื่น
เมนูนะ แต่วันนี้เรามาสั่งเป็นเซตนะ ที่นี่เขามีเป็นเซตด้วยนะเพื่อนนะอันนี้เมนู ลาบปลา แล้วก็ส้มตำ ข้าวผัด
ปลา ปลาปลาหลัง
มา ขนำปลาเผานะ จะประมาณนี้นะครับ ชิวๆนะ อ่าอันนี้วันเกิดน้องโหยนะครับนะ พามากินข้าวนะครับ น้องที่ร้านนะ ทำบุญนะครับ ให้อาหารปลาสวายตัวใหญ่ๆเลย สวายตะเพียน ครับ
เยอะเลย
ชอบไหม
ชอบ เอมาวานเอมาวาน
อ่าน้องๆมาทานข้าวกันนะ วันนี้วันเกิดอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาก
ซะ
ยี่มาก
สาวห้า
ใช่
สาวห้านะสาวห้า พี่ผมเอาน้ำเปล่า
ไม่ได้
รอลุยครับ
ไม่จะเป็นคนดี
มาแล้ว ตัวใหญ่ๆเซ็ต
ขอเขาเหนียว
เซตนี้เซ็ตเซ็ตเท่าไหร่อะเก้าเก้าเก้านะอ่า ในวันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันนะเซ็ต เก้าเก้าเก้านะ มาแล้วมาแล้วนี่
คนว่าแต่มาไหมครับ โต๊ะยี่สิบเอ็ดลูกค้ามาห้าท่านเด็กสองผู้ใหญ่สาม เปล่าใหญ่ไม่น้ำแข็งครับขอน้ำเปล่าเย็นๆนะ
พี่เฉินรับ
นี่โลได้นะพี่เฉิน แปดขีดมีแน่
ไม่ใช่ปลาตัวนี้ใช่ไหม
มีแล้วทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตัว มีห้า ห้าตัวเหลือเวลาเท่าไหร่ตัวที่สุกเร็วสุดแบบนี้
ส้มตำไทย นี่อะไรลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ยี่สิบค่ะสองตัว
ลาบเป็ดนะ ก็มีชุดผักหนึ่งชุด
ระวังนะคะ
ไปได้เลย
คืออะไร
ต้มยำเอ็นไก่ แก้ว
ไปลุย เจ๊หมูกินอะไรก่อน
เหลือปลานี่ก่อน กินปลาเหลืออะไรวะปลานี่อีกอย่าง
โหล ว่า
ไม่กินข้าวกินอะไร
กินทั้งข้าวข้าวมา
มีไก่ทอดนะอย่างสุดท้าย เซตนี้
ผมอยากได้น้ำจิ้มอันนี้อีก
เก้าเก้าเก้า
น้ำจิ้มชุดเนี้ย
จิ้มปลาเผาอีกชุดหนึ่งไหม
นะ นะแล้วจะประมาณนี้นะเพื่อนนะ ลาบเป็ด ต้มยำ เอ็นไก่แก้ว ส้มตำไทย เมี่ยงปลาเผาแล้วก็ปีกไก่ทอด อันนี้ชุดเมี่ยงปลานะ อร่อยนะเพื่อนนะ พร้อมน้ำอีกหนึ่งเซตนะครับเซตนี้เก้าเก้าเก้านะขนำปลาเผานะ ที่บ้านค่ายนะ เกิดน้องนะพามา กินข้าวกัน ไปบีลุยก่อนนะครับ ชุดใหญ่นะเพื่อน ไปครบ เซตนี้หนึ่งร้อยเอ้ยใช่นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะหมายจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตายเลย
เจ๊ง
เจ๊ง ไป ลุยกันต่อ อร่อยนะเพื่อนนะเมี่ยงปลา ไป อิ่ม เจ๊หมูจ่ายตังค์เรียบร้อย เสร็จนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวกำลังเจ๊หมูก่อนมาบีบเข้าห้องน้ำมา เท่าไหร่เจ๊หมู
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ของจริงฮะ
ของจริง
เยอะอยู่นะ คุ้มอยู่
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่กินไม่หมด
ไปเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับนะ ขนำปลาเผานะวันนี้เรามาทำ challenge นะ เซ็ตเก้าเก้าเก้านะ ก็มีเมี่ยงปลาเผา ปลานิลสมุนไพรนะครับนะ ต้มยำ เอ็นแก้วไก่นะครับนะ ลาบเป็ดนะแล้วก็ ลาบเป็ดแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ อ๋อปีกไก่ทอดนะ อ่า ก็น้ำอีกหนึ่งเซตนะ ฮะก็จะประมาณนี้นะครับนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวน้องบีเจ๊หมู พี่เฉินแล้วก็ น้อง ที่เป็นเจ้าของวันเกิดนะ น้องโหยนะ ก็ขอตัวกลับก่อนนะบีก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ ขนำปลาเผานะสวัสดีครับ